สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันใน อี พี สองเนาะ มื้อนี้นี่เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวพี่น้องประมาณเกือบแปดโมงนะ คนบ้านนากะ ตัดหญ้าครับพี่น้องครับตัดหญ้าเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่ตัดหญ้าต้องเติมพลังก่อนพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมี ซ้ำนี่แหละซ้ำเห็นเลยพี่น้อง ก็สิไล่จากข้างล่างก่อนนะครับ เมื่อวานได้ให้เดียว มื้อนี้ก็สิไล่ฝั่งนั้นขึ้นมา คิดว่าบ่แล้วดอกเพราะว่า ประมาณถ้าตากรมอุตุนี่มันประมาณเก้าโมงฝนก็สิมานิดนึงเนาะนิดนึงแล้วก็สิเปื่อยออกถ้าว่ามื้อนี้คนบ้านนาคิดว่าที่ ถ้าฝนไล่ก็สิอยู่ในรถก่อน นะครับแล้วก็รอฝนหยุดก็จั่งสิตัดต่อพี่น้องครับเอาให้แล้วจักบ่ายสองบ่ายสามพู้นล่ะคิดว่าน่าสิแล้วอยู่มื้อนี้ มาพี่น้อง ซ่อมเบิ่งต้นไม้ก่อนบัดนี้นะครับเพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันก็ ในช่วงหน้าฝนมันสิเป็นจั่งใดนี่สังเกตเบิ่งเด้อครับ อันนี้ทางลงเนาะอันนี้คนบ้านนาปลูกอันนี้ขั้นแดนของนานะครับ ตัวนี้ สังเกตบ่พี่น้องครับป๊าด อันนี้มันแค่ปี ปีใดปีสองเนาะ อันนี้ต้นตะขบประมาณสองปีพี่น้องครับใส่คำว่าสองปีเพราะ ปีแรกปลูกแล้วก็ปีสองคนบ้านนาบ่ได้มามาเน้นเนาะแล้วก็บ่ได้มาเบิ่งหยังหลายนะครับ ต้นต้นไม้ที่เคยปลูกเป็นแถวเป็นแนวลงนี่ก็สิมีพวกอ่า อ่าอิหยังล่ะพวกตะไคร้เนาะ พวกมะละกอที่ที่เหลืออยู่ก็คือ เหลือบ่เยอะดอกพี่น้อง เหลือแค่ต้นไม้ยืนต้นครับพวกพวกต้นไม้ระยะสั้นนี่ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคนบ้านนาก็สิ ค่อยๆมาแต่งครับพี่น้องให้มันเหลือแล้วก็คัดสรรต้นไม้ที่เป็นทางโล่งโดยที่บ่รบกวนซึ่งกันและกันเนาะนะครับบ่หงำเขาแล้วก็สามารถปลูกแล้วก็ได้ประโยชน์ประมาณนี้ล่ะพี่น้องอันใดบ่ได้ประโยชน์เดี๋ยวเราต้องถอนออกอันใดได้ประโยชน์เราก็ปลูกต่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวค่อยๆเบิ่งไปคนบ้านนาก็มือใหม่ครับ เอาพี่น้องครับ คันคูนี่ เริ่มหกเต็มที่แล้วเนาะแปะเดินย่างบ่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนบ้านนาก็สิสางจะหน่อยอันนี้ก็สิตัดเฉพาะคันคูเด้อพี่น้อง ส่วนที่อยู่ริมสานี่บ่ตัดแล้วเพราะว่าคนบ้านนาฮู้แล้ว ปีที่แล้วไปคุ้มตัดเสียเวลาถิ่มซื่อๆ พอ <coughs> เขาเอิ้นอิหยังบ่น้ำหลายขึ้นมันก็ท่วมหญ้าหญ้าก็ตายเองเราบ่ต้องไปตัดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวคนบ้านนาสโลว์เฉพาะข้างบนเลย พี่น้อง เสร็จภารกิจไปหนึ่งหนึ่งจุดเนาะ ก็คือคู่สาถ้าคู่สาแล้ว ก็เหลือหน่อยแล้วพี่น้องเพราะว่าทางขั้นหน้าทางพุ่นน่ะมันตัดบ่โดนน่าสิใช้เวลาประมาณสัก มือหนึ่งหรือมือครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ โอเคมื้อนี้ก่อนกลับคิดว่า น่าสิต้องเอาหน่อไม้กลับนำพี่น้องเพราะว่า ฝนเล็งว่าหั่น หน่อไม้หวานเริ่มออกแล้วนะครับ กอนี่ก็ประมาณสองหน่อแหละนะครับ ซึ่ง โอ้ขนาดกอนั้นคนบ้านนา ตัดถิ่มไว้เด้พี่น้องมันก็ยังเกิดอีกอยู่ นะขึ้นตั้งหลายลำนะครับ <coughs> สอง สามโอ้นี่พี่น้องนี่เห็นนี่ <coughs> หน่อไม้นี่สาม กำลังขึ้นพี่น้องครับ สี่พู้นนะโอ้สุดยอด ซุ่มหนึ่งก็สิขึ้นพู้นละแทงอยู่ในในพู้นเฮาเฮาเหลียวบ่เห็นดอกเพราะว่ามันลึกเนาะ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นี่กอนี่ที่คนบ้านนาว่าที่โละนะครับมันก็ยังคุ้มเกิดอยู่นี่ คนบ้านนาก็ที่จัดการครับห้าหกเจ็ดโอ้ หน่อไม้หวานเกิดหลายพี่น้องครับเดี๋ยวคนบ้านนาสิมา เก็บหลังจาก อ่าตัด หญ้าเสร็จ โอ้ โอ้เกษตรแก่ ถือใจแม่บ้านตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวจังไดกะ คนบ้านสิมาเก็บอีกเทื่อนึงพี่น้องนี่ได้หลังคันคู่นะครับแล้วก็ คันหน้า หลังหลังทางเขาเรียกว่าคันแดนหน้าท่านนั้นก็เรียบร้อยแล้ว สังเกตเบิ่งว่าเห็นตาเพิ่นมา ป่านคันหน้าโอ้แสดงว่าหน้าฝนช่วงฝนเลงเนาะ นั่นน่ะเพิ่นป่านคันหน้าไว้อยู่บ่ครับพี่น้องครับ ครึ่งทางแล้วพี่น้องครับ กะ เหลืออีกครึ่งทาง ครึ่งทางนี่ก็หนึ่ง สองสามสี่สี่คันหน้านี่ สี่คันหน้าก็สิหมด น้ำมันประมาณสักสองลิตรพุ่นล่ะพี่น้องสองถึงสามลิตร เพราะคนบ้านนาเท่าที่ตัดมาน่ะก็คือประมาณสัก คันหน้าละ สองคันหน้าต่อ ต่อหนึ่งหนึ่งถังเครื่องตัดหญ้าหนึ่งถังเครื่องตัดหญ้ามันก็เกือบลิตรเนาะพี่น้องครับ ประมาณเจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยมิลลิลิตรเนื่องจากว่าลองเอาเอาขวดเติมเอาพี่น้อง ขวดอ่าขวด เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเติม มันก็เกือบเต็มถังพอดีเนาะ เอาพี่น้องพักยกก่อนสักยกหนึ่งเดี๋ยวก็ เดี๋ยวค่อยลุยต่อเติมพลังก่อนวันนี้ ลงมือประมาณสักแปดโมงเนาะขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาโอ้สองชั่วโมงผ่านไปพี่น้องครับ ข้างล่างสองชั่วโมงข้างเทิงก็ที่สองชั่วโมงฮอดเที่ยงกว่าพอดีจังสิ อ่าคันว่าน้ำมันบ่หมดก็น่าสิแล้วพี่น้อง กับน้ำมันอีก ประมาณสัก สองเที่ยวพี่น้องครับน้ำมันสองเที่ยวก็เดี๋ยวคนมาที่ที่พยายามตัดให้ได้เที่ยวละสองคันคู่ก็คือหนึ่งสองเนาะสามสี่มันมีอยู่สี่คันหน้านะครับน้ำมันเหลืออยู่เติมได้ประมาณสองเทื่อเนาะถ้าคนบ้านนาก็ พยายามตัดให้ได้สอง ก็สองคันคู่ต่อหนึ่งเที่ยวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงกลางนี่เดี๋ยวคนบ้านนาก็สิมาเล่มมือใหม่เนาะตรงกลางที่จริงอยากอยากตัดทางลงอ่านำอยู่แต่ว่าเฮาเน้นไปที่คันคู่ก่อนพุ่นน่ะหญ้าเริ่มยาวพี่น้องครับช่วงนี้ยังบ่ปานใดเด้ถ้าเฮาทิ่มไปสัก สี่ห้ามื้อนี่ยาวกว่านี้อีกครับเพราะว่ามันฝนฝนแรงว่าหั่นล่ะครับมาถึกแดดหญ้ามันสิงามแฮงอีหลีพี่น้องครับ หนึ่งแกลลอน เครื่องตัดหญ้าเนาะเต็มถังตัดได้สองคันคู่พอดีนี่พี่น้องนี่ อันนี้คันคู่ที่สองเนาะ คันคู่แรกอยู่พุ่นนะครับแต่ว่าอีกสองคันคู่น่ะทรงที่หนากว่าอันนี้ สงสัยอาจจะบ่พอนะครับ เดี๋ยว ฝ่าวเร่งมือกันตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที เอาให้แล้วจัก บ่ายโมงพอดีพี่น้องเนาะนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงน่าสิเสร็จพอดี นี่นะครับ ก่อนตัดของคันนี้ก็ที่อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคันหนึ่ง นี่ครับ มาที่สุดท้ายด้วย คันนี้ละบัดนี้นะครับ คันน้ำมันเหลือ เพราะว่าน้ำมันเหลืออยู่นิดนึงเนาะ ก็สิมาจัดทางลงนี่เนาะ อันนี้คือทางลงกะกำลังยาว นะครับ กำลังพอดีนะครับ ปี ปีสองปีที่แล้วนี่ มาตัดมีแต่รุ่นนี้พี่น้อง มีแต่รุ่นหนาเตอะเลย เพราะว่า มาตอนที่มันยาวแล้วเนาะ ปีนี้มาตอนที่มันเครื่องๆกลางๆ ถามว่ายาวบ่ก็ยาวอยู่พี่น้อง คันตัดสั้นกว่านี้ก็สิสบายกว่านี้ ปิดจ็อบสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ตัดหญ้าคันคูเนาะ ทั้งหมด อ่า หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าคันคูตั้งแต่ไล่ตั้งแต่พู้นใต้สาพู้นพี่น้องครับ ขึ้นมาจนมาฮอด คันแดนสุดแล้วนะครับ ห้าคันคูพี่น้องครับ เสร็จภายในมื้อนี้ ประมาณ บ่ายโมงพอดีพี่น้องครับ เดี๋ยวคนบ้านนาก็สิ พักยกก่อนพี่น้องครับ เพราะว่าเมื่อยแล้วก็สิเหลือทางลง กับ คู่สาสองพี่น้องครับ ซึ่งจะต้องมาเก็บหญ้านะครับ อันนี้บ่ฟ้าวปานใดเพราะว่ามันมันมัน มันอยู่ไอ้ เป็นทางลงซื่อๆพี่น้องครับ เมื่อกี้ตัดหญ้าไปก็ไปพ้อไอ้ หนูไม่ต้อง หนูอยู่คู่นั้นมีหูใหม่ๆอยู่แลน แลนเข้าไปในป่าอ้อยนะครับ นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เรามาตัดหญ้าเด้อพี่น้อง ก็คือป้องกันบ่ให้หนู มามาอยู่อาศัยครับเพราะว่าถ้าหนูมาอยู่อาศัยนี่ ขุดหูงามพี่น้องครับ ขุดหูจากไฮ่เทิงสอดไฮ่ใต้ พอน้ำหลากมา พอหน้าหน้าเนาะน้ำหลากปุ๊บ คันแท้ขาดพี่น้องครับซึ่งปีนี้ก็ลุ้นว่าสิขาดบ่นะครับปีแรกขาดประมาณ สี่ห้า ปองครับปีที่สองขาดประมาณสองปอง ปีที่สาม ขาดบ่พี่น้องครับปีที่สามคือปีนี้บ่ ปีแรกที่คนบ้านนามาเฮ็ดเองเนาะปีที่สองตาเฮ็ดเออปีนี้ปีนี้ปีที่สามคนบ้านนาก็เพิ่งมาเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังประมาณสามปีเนาะ ปีแรกนี่ได้เฮ็ด ปีที่สองก็ โดยส่วนใหญ่ตาเพิ่นเป็นคนเบิ่งหรอกพี่น้องครับเรื่องเฮ็ดหยังเราก็แค่ตามรอยเพิ่นนะครับเพราะว่าเราบ่เราบ่รู้วิธีเฮ็ดดอกเฮ็ดนาเฮ็ดหยังนะ แต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราก็ต้องได้ซอยเพิ่นหรือว่าเราได้เฮ็ดเองเพราะฉะนั้นก็ต้องอันนี้เขาเรียกว่าวิธีเนาะตามรอยกัน นะครับ อ่ะโอเคพี่น้องมาเอา ตุ่มกุ้ง นี่พี่น้องครับ ตาเพิ่นฝากว่าให้เอากลับบ้านนำว่าซั่นสงสัยเพิ่นสิไป หาใส่อยู่แถวๆ อ่างน้ำคำบ่นะครับนี่หมาได้ดิพี่น้องได้กิน กินเขาเรียกว่าได้ ได้กินได้ขายไปได้นี่นะครับ อ่ะโอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้คนบ้านนากะ ขออนุญาต พักยกก่อนพี่น้องเพราะว่าเมื่อย เมื่อยแห้งแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านอีกครับเดี๋ยวออกไปซื้อของตลาดนะครับ สำหรับงานทงมื้อนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจไว้ส่ำนี้ครับมาต่อกันใหม่กับ ตัดหญ้าทางลงพี่น้องครับแล้วก็ตัดหญ้าคู่สานี่อู้ลืมตัวละ เหลือหน่อไม้เดี๋ยวคนบ้านนาไปเก็บหน่อไม้ก่อนพี่น้องครับภารกิจสุดท้ายสำหรับเช้านี้ก็คือ เก็บหน่อไม้ไผ่หวานนี่แหละพี่น้องนี่ นะครับ เพราะว่า เฮาบ่ต้องปล่อยมัน ใหญ่ยาวไปพี่น้องครับเพราะว่า เอ่อต้นเนี่ยไอ้ก่อนี่มันใหญ่แล้วพี่น้องครับใหญ่คักแล้วนะครับบ่ต้องใหญ่บ่ต้องให้มันหนาขนาดนี้นะครับ เป็นหมายว่าบ่ เอ่อบ่จำเป็นจะต้อง ให้ไผ่มันใหญ่ยาวขนาดนั้น คือก่อใหญ่แล้วมีแต่ไปคือออกครับพี่น้องมันใหญ่โพดนะครับ เพีย อันนี้ก็ยาวโพด อันนี้ต้องจกจักหน่อยพี่น้อง ว่าหม่องแซ่บมันสิอยู่ใต้ๆนะ โอ้แข็งเป็ก อยู่เทิงอยู่พี่น้อง ข้างล่างแกนเอ้ย แข็งโพด โอ้เสียดายอีกนิดนึง นี่พี่น้องครับตรงนี้ก็สิได้เพิ่มอีกน้อยนึง อ่ะพี่น้อง เอาสำนีก่อนพอได้กินกับ ตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยว มือใหม่จังไปเอาฟังพูนมีอีกหลายก่ออยู่นะครับตาเพิ่นปลูกไว้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาเข้าบ้านเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาลืมอีกแล้ว เย้พี่น้องครับ ของแม่บ้านมักตัวนี้ผักเกษตรแก่อันนี้เพิ่นมักแห้ง ผักเกษตรแก่พี่น้องครับ อ่ะถือโอกาสอำลาผ้าจากแล้วพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ขออนุญาต ไปละ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ